น้องเค้กค่ะกับพี่ปุ๊กกี้นะคะ เอาออกมานอกห้องแล้วให้เขา นอนข้างนอก น้องเค้กก็นอนเงียบๆนะคะ เนี่ยบางทีเขาก็จะเงียบแบบนี้ แต่เขาไม่นอนนะคะ เขาเหมือนเขา มีอะไรอยู่ในตัวเขาที่ไม่สบายนะคะ ปกติเขาจะนอนไม่อยากจะตื่น นี่เขาเขาไม่นอนค่ะ นอนหลับแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นหัวโด่ขึ้นมา เขาก็จะแบบไอขึ้นมา เสียงแบบคอกแคกคอกแคกคอกแคก เหมือนคนหอบอะไรเงี้ยค่ะ ร่วมด้วย สวัสดีค่ะ น้องเค้กสวัสดีด้วยนะคะ วันนี้เราก็พาน้องเค้กไปหาหมอแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าว่าเอ่อที่ พี่ๆถามกันนะคะว่าน้องเค้กเป็นอะไรนะคะ น้องเค้กก็ เหมือนเขากินหญ้านะคะ กินหญ้าจากสนามนะคะ ตอนที่พี่ฝนไม่เห็นนะคะ แล้วก็เขาก็มีอาการ เอ่อติดคอนะคะ ติดติดที่จมูก ด้วยความที่เขาเป็นน้องหมาที่มีจมูกสั้นนะคะ พันธุ์ชิสุ เขาก็เลยเอ่อ เอาไม่ออกนะคะ เอาเองไม่ออก เขาก็ เหมือน เอ่อเหมือนคอกแคกคอกแคกคอกแคกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ เอ่อเราก็นึกว่าแพ้อะไรนะคะ เพราะว่าเขาเลียจมูก บ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบซึมไปนะคะ เอ่อทั้งคืนนะคะ แล้วก็ไม่ยอมนอนนะคะ พี่ฝนก็ต้องเฝ้านะคะ หลับบ้างตื่นบ้าง แล้วพอเช้าเราก็โทรหาหมอนะคะ คุณหมอก็กรุณาให้ เข้าไปหาได้โดยที่ไม่ต้องนัดหมายมาก่อนนะคะ ก็คุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ซีเรียสอะไรให้เขาพยายามเอาออกเอง หรือไม่มันก็จะออกมาเองนะคะ แต่ต้องใช้เวลาถ้าเขาเอาออกไม่ได้นะคะ แล้วก็น้องเค้กก็จะ ได้ยามากินนะคะ เป็นสเตียรอยด์อ่อนๆ ไม่ ไม่แรงมาก เอ่อ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการมีผลต่อร่างกายนะคะ ยาสเตียรอยด์นี้ก็จะทำให้น้องเค้ก เอ่อ ลดการระคายเคืองในโพรง ในโพรงจมูกของน้องเค้กนะคะ ที่เกิดจากหญ้าที่ ที่เข้าไปหรืออะไรที่เข้าไปก็ตามนะคะ ซึ่งหมอก็ได้ดูแล้ว หมอก็มองไม่เห็นนะคะ หมอส่องดูแล้ว นอกจากว่าน้องเค้กจะต้องไป เอ่อ ดูสโคปที่แบบว่าเอาส่องเข้าไปข้างใน แล้วก็ต้องวางยาสลบ ซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยาก คุณหมอบอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องถึงกับต้องทำขั้นตอนนั้นนะคะ ก็ได้ยามาทานแล้วก็รู้สึกเขา calm down ขึ้นนะคะ คือสงบลงนะคะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะออกมาข้างนอกนะคะ พี่ฝนเรียกให้เขามาฉี่นะคะ เขาก็ไม่กล้าออกมานะคะ เหมือนเขา กลัวว่าเขาจะต้องเจอ <laughs> แล้วทำให้เขา เป็นอะไรแบบนี้ การออกมาหลังบ้านทำให้เขากลัวนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็คงจะหาย ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ น้องเค้กก็ดีขึ้นมากแล้ว เดี๋ยวก็กินยา แล้วก็ เอ่อ อาการ เอ่อ เจ็บภายในจมูกตอนนี้ก็อาจจะลดลงนะคะ แล้วก็อาจจะดีขึ้น แล้วหวังว่าหญ้าชิ้นนั้นก็จะออกมาได้เองนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอบกอด กันไว้ ด้วยหัวใจที่แสนอบอุ่น สัมผัส ความหอมละมุน อุ่นทั้งกาย อุ่นทั้งใจ วันนี้สัมผัสนี้ก็ยังคงอยู่